สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมสวีดสวัสดีทุกคนนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง
โอ้ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมผิดไปแล้วครับ พี่ให้โอกาสผม
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องอ่าช่องที่มันเรียกว่า Fak Legacy นะครับ ทำไมตอนพูด Fak Legacy ผมต้องทำเสียงวันนี้ตลอดเลยวะ Fak Legacy อะไรวะ คอนเทนต์ที่เราทำในวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเพราะมันอยู่ในปกนะครับ ก็คือเอ่อรีวิวเจ้าตัว S S Astro Toilet นะครับ เอ้ย Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับนี่ ตัวนี้ เห็นเขาบอกว่าดีดีนะครับ ไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่าด่านที่เราจะเล่นในนี้ เอ้ย ใน นี้ก็จะเป็นอาดานทะเลทราย Desert ใช่ป่าวะ Desert อะไรวะ โอเคเรามาแล้วเราข้าม wave ไป wave หนึ่งอะ เราก็จะวางตัวฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนี่ตรงตรงตรงนี้วางตรงนี้โอเค งั้นตัดไปตอนวางเจ้า Astro Upgrade Titan Cameraman เลยแล้วกันนะ โอเค บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะอัญเชิญ Green Laser Cameraman นะครับ โอเคเราเล่นนะ ในเวลาอัญเชิญอัปเกรดเอ้ย Astro Upgrade Titan Cameraman ครับ วางไปเลย นี่ โอ้โห อย่างเท่ โอเค ส่วนไอ้ status เนี้ยอ่านเอาเองนะ ผมไม่อยากอ่านอ่ะ เอา อัพขั้นที่หนึ่งครับสามพันห้าร้อย อัพขั้นที่สองสี่พันห้าอัพขั้นที่ สามเจ็ดพันห้า อัพขั้นที่สี่อัพ เขาเรียกว่าอะไรอัพอัพอัพขึ้นเลเวลห้าป่ะ อัพขึ้นเลเวลห้าใช้หนึ่งหมื่นนะครับอ่ะ อัพไป อืม ยิงเป็นเลเซอร์ด้วยว่ะ ตอนนั้นมันยิงเป็นอะไรเป็นลูกบอลปะอ่ะมันเป็นลูกกลมๆอ่ะ อันนั้นมันยิงเป็น ยิงเป็นเลเซอร์มีเสียงปะนั่น sound effect โอ้โห โอ้โห ปิดเถอะปิดเถอะเดี๋ยวนะ โอเค อัพขั้นสุดท้ายครับ ใช้เงินหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันครับ เอาไปเลย นี่ กลับมายิงเป็นลูกบอลเหมือนเดิมครับ เหมือนมันจะมีอะไร สีม่วงม่วงติดอยู่อะตรงลูกบอลอะ ไม่รู้มันเป็นตั้งแต่เวลหนึ่งหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้สังเกต นะ กินเลเซอร์ออกมาตรงนี้ อัพ แล้วก็อัพ โอเค โอเค ตอนนี้ Astro Upgrade Titan Cameraman ก็อัพตันแล้วสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า อ่า แค่สามตัวเนี่ยมันจะเอาชนะโหมด Endless ได้หรือไม่ เอ้ยไม่ใช่ Endless ดิ Nightmare ได้หรือไม่ จริงๆมันก็บวกตัวอื่นด้วยแหละ พวก พวก Mewing Green Laser เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว งั้น เดี๋ยวตัดไปตอน wave สี่เก้าแล้วกัน อ่ะ ไป โอเค ตอนนี้ก็ wave สี่สิบเก้าแล้วนะครับ ผมไปตาแรกก็คือผมจะ อ่า อะไรนะ เอา Astro ไอเนี้ยตัวเดียว สู้กับไอบอสใจเอ็น Giant Smooth Toilet นะ เดี๋ยวรอบอสมันมาเดี๋ยว ขายทิ้ง ขายทิ้งสองตัว มาดูว่ามันจะ มันจะจัดการได้หรือเปล่า โอเค ได้เวลาขายทิ้ง ปุ๊บ โอเค มา โอเค มันเสียเลือดไปนิดนึง ล้านหกกับ Astro ยู ดี ซี นะครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ อุ้ยแน่นอยู่นะ แน่นอยู่นะ จะรอดไหมเนี่ย เนอะ เฮ้ย ผมว่ารอดว่ะ ผมว่าชนะว่ะ ไม่ได้ ได้ ได้ สู้ได้เนี่ย เรียบร้อยครับ โอเค โอเค ผมก็ขอตัดจบคลิปนี้ไว้ไปแบบน่าสะบึงกลัวอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และถ้าคิดว่าเจ้าของช่องหล่อก็ให้กดติดตามไปด้วยนะครับ โอเค ผมมีอีกกิจกรรมหนึ่งมานะครับ ก็คือ พิมพ์ชื่อมา พิมพ์ชื่อเราบอกมาใน ในช่องคอมเมนต์นะ แล้วผมจะ อ่า แจก แจก ถ้าเป็นไปได้จะแจกทุกเมนต์เลยนะ อ่ะ โอเค แจก แจก ไม่ ไม่มี epic แน่นอน ไม่มี epic แน่นอน จะแจกพวก พวก legend พวก exclusive พวกเนี้ย อ่ะ เนี่ย พวกเนี้ย พวกเนี้ย พวกเนี้ยแจกหมด อ่ะ โอเคครับ ก็ขอตัดจบคลิปนี้ไปแบบ แบบ แบบละครไทยไปละ
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู